ถึงเวลาย้ำเตือนผิวของคุณให้กลับมาแลดูอ่อนเยาว์อีกครั้งหนึ่ง นี่คือเซลาวีฟวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งสวยงามที่ช่วยปลดล็อกพลังตามธรรมชาติของร่างกายคุณในการต่อต้านริ้วรอย เพื่อผิวที่เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ผิวสวยสุขภาพดีจะแลดูเปล่งปลั่งสดใส นุ่มนวลเรียบเนียนและมีความยืดหยุ่นดี ทำไมนะเหรอ ก็เพราะผิวได้ทำหน้าที่ของผิวอย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือสร้างเกราะป้องกันเพื่อปกป้องมลพิษจากภายนอกและกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ภายใน และคงความนุ่มนวลของผิวตามธรรมชาติ แต่ระบบการทำงานต่างๆ เหล่านี้ของผิวจะชะลอตัวลงเมื่อเราอายุมากขึ้น และเนื่องจากความเสื่อมสภาพจากการเผชิญกับสิ่งแวดล้อมเป็นประจำทุกวัน จึงเป็นสาเหตุทำให้ผิวเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นและเปลี่ยนสีไปตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากความชราของเรา แต่การต่อสู้กับกระบวนการนี้ก็เป็นไปตามธรรมชาติได้เช่นกัน Celavive พัฒนาขึ้นด้วยเทคโนโลยี Intelligence ของยูซาน่าซึ่งใช้ส่วนผสมของพฤกษชาติ สารอาหารและเปปไทด์ที่ช่วยส่งเสริมความสามารถของผิวในการตอบสนองความต้องการด้านความงามที่เฉพาะของคุณ Celavive กระตุ้นระบบการบำรุงรักษาความงามของผิว โดยปลดปล่อยความสามารถตามธรรมชาติของร่างกายคุณในการต่อต้านริ้วรอย ซึ่งเป็นสัญญาณแห่งวัยที่มองเห็นได้ชัด ไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้กับพลังของผิวคุณเอง ในการรักษาความชุ่มชื้นของผิวไว้ให้ได้มากที่สุด ไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้กับความสามารถตามธรรมชาติของผิว ในการรักษาโครงสร้างของผิวให้งดงาม นี่คือรากฐานที่แท้จริงของผิวที่เนียนนุ่มเปล่งปลั่งและได้รับการบำรุง สัมผัสประสบการณ์ผิวสวยชุ่มชื้นยาวนาน นุ่มนวลเรียบเนียน และกระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งหมดนี้ภายใน 24 ชั่วโมงแรก ไม่มีส่วนประกอบของสารเคมีที่เป็นอันตราย และปราศจากสารกันเสียพาราเบนส์ เพื่อผิวสวยงดงามตามธรรมชาติ แล้วคุณจะรออะไร